สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับวันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า Toyota commuter สองพันยี่สิบ นะครับเอามาติดโช้คไฟฟ้านะครับกับประตูดูดนะครับรถคันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับเน้นการใช้งานนะครับมีผู้ใหญ่เยอะแล้วก็มีเด็กด้วยนะครับ ทำให้เวลาเราใช้งานนะครับเราก็อยากทำให้มันสะดวกมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับวิธีแรกที่จะเปิดได้นะครับก็คือเรากดปุ่มแบบตรงนี้เลยนะครับเป็น ช่องตรงรุ่นเลยสังเกตได้นะครับ เนี่ยครับพอเราเปิดนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับรอเขาเปิดสุดนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราลองมากดปิดดูนะครับว่าปิดได้ไหมนะครับ เนี่ยครับผมกดปุ๊บนะครับ มันก็จะปิดลงมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีต่อไปนะครับบางทีเราอยู่ห่างจากรถนะครับให้เด็กหรือผู้ใหญ่ไปเอาของนะครับก็กดได้เลยครับปลดล็อกสามทีนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะเปิดขึ้นมานะครับ กดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราเปิดสุดแล้วนะครับกดปิดนะครับ เหมือนกันนะครับกดสามทีหนึ่ง สอง สามนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจคู่ตัวนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับนะครับเป็นกุญแจของคอมมูเตอร์นะครับ ส่วนโช้คฝาท้ายตัวนี้เดิมๆนะครับเป็นโช้คธรรมดานะครับช่วยปิดเปิดธรรมดาเท่านั้นนะครับแต่รถคันนี้ลูกค้าสนใจมาติดตัวนี้เพิ่มนะครับเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นมือเปิดปกตินะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับแต่เป็นไฟฟ้าเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ไอตรงที่ติดเพิ่มไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นะครับเป็นโช้คทั้งแท่งแบบนี้เลยแล้วก็มีกล่องอยู่ข้างในนะครับเพื่อช่วยในการควบคุมนะครับ แบบนี้เลยครับ นะครับ งานออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้นะครับในการช่วยกดลงนะครับเหมือนของตรงรุ่นเลยนะครับในพวก รถ บี เอ็ม Benz นะครับหรือตัวของ Alphard เองนะครับ นะครับปิดปั๊บ เรียบร้อยครับเอ่ออันนี้คือสี่วิธีนะครับในการเปิดของตัวนี้นะครับ เหมาะมากๆครับเวลาเราใช้รถครอบครัวนะครับ เราก็อยากทำให้สะดวกที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับประตู บานนี้นะครับเป็นประตูที่เขาเรียกว่าเปิดยากและปิดยากนะครับ นะครับ เวลาเราปิดอ่ะมันต้องใช้น้ำหนักนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับเวลาเราปิดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เนี่ยเราปิดเบาๆมันดูดให้นะครับเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะครับ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บนะครับ นะครับแล้วมันดูดเข้าไปนะดูดนิดนึงนะครับ นะครับประตูหน้าก็เช่นกันนะครับมันมีน้ำหนักเวลาเด็กปิดอย่างเงี้ยครับบางทีเขาปิดไม่สนิทนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมลองปิดเบาๆให้ดูปึ๊บ เนี่ยครับมันก็ดูดเข้าไปนะครับสะดวกต่อการใช้งานสำหรับเด็กกับผู้ใหญ่นะครับเป็นรถครอบครัวก็ต้องเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักนะครับเวลาเราไปเที่ยวจะได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องประตูเรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกมากๆนะครับ แต่ปิดอย่างนี้นะครับ ดูอีกทีนะครับ ปึ๊บ นะครับดูดเข้าไป ถ้าใครสนใจงานประมาณนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะครับ กด Subscribe ด้วยก็ดีครับ ยังไงขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ